ครอบครัวข่าวปากพูนขอเชิญชวนคุณผู้ชมทุกท่านร่วมรุ้นรับของรางวัลมากมายไปด้วยกันกับกติกาง่ายๆเพียงแค่เข้าร่วมเป็นเพื่อนกับ ไลน์ ปากพูน Smart City โดยสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าจอที่ขึ้นอยู่นี้แล้วกดเพิ่มเพื่อนท่านก็ได้รับสิทธิ์ลุ้นรับของรางวัลกับครอบครัวข่าวปากพูนได้แล้วและสำหรับท่านที่เป็นสมาชิกใน ไลน์ ปากพูน Smart City อยู่แล้วก่อนหน้านี้ถือว่าได้รับสิทธิ์ร่วมลุ้นรับของขวัญเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการครอบครัวข่าวปากพูนท่านสามารถอัปเดตข่าวสารในรอบสัปดาห์ไปพร้อมๆกันนะครับผ่านทางเพจ Facebook และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของเทศบาลเมืองปากพูนนะครับวันนี้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับมาติดตามข่าวสารกับผมวสันต์เต็มเปี่ยมกันครับ มาดูข่าวเด่นในรอบสัปดาห์นี้กันครับเจ้าหน้าที่เทศบาลลงเก็บขยะในคลองปากพูนนะครับเพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดในลำคลองและขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจทุกวันอังคารครับ ข่าวต่อมานะครับเทศบาลเมืองปากพูนนะครับรับรางวัลคุณภาพแห่งชาติการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพภายใต้โครงการศูนย์บริการครบวงจรโควิด สิบเก้า หรือว่า One Stop Service โควิด สิบเก้า จากกรมควบคุมโรคครับ และข่าวประเด็นต่อไปนะครับโรงพยาบาลเทศบาลเมืองปากพูนนะครับให้การต้อนรับนะครับมหาวิทยาลัยฮ่องกงโพลิเทคนิคในโอกาสเข้าศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดการสุขภาพในระดับปฐมภูมิหรือว่า Primary Care นะครับพร้อมเปิดคลินิกให้เยี่ยมชมครับ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมานายธนาวุฒิถาวรพรามนายกเทศมนตรีเมืองปากพูนพร้อมด้วยนายสุประชัยนาคสุวรรณปลัดเทศบาลเมืองปากพูนนายชยาสิทธิ์วนันตระสมาชิกสภาเทศบาลรวมถึงเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลเทศบาลเมืองปากพูนและแกนนำอสมนะครับร่วมให้การต้อนรับคณะเจ้าหน้าที่สำนักวิชาพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อรเพ็ญสุขวลิคณบดีสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์และคณะจากเดอะฮ่องกงโพลิเทคนิคยูนิเวอร์ซิตี้นะครับเขตบริหารพิเศษฮ่องกงแห่งสาธารณรัฐประชาชนจีนนะครับในโอกาสเข้าศึกษาดูงานด้านการจัดการสุขภาพในระดับปฐมภูมิหรือว่า Primary Care นะครับณห้องประชุมโรงพยาบาลเทศบาลเมืองปากพูนสาขาบ้านศาลาบางปูการศึกษาดูงานในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรนายนาหนูนินอาจารย์พิเศษสำนักวิชาพยาบาลศาสตร์เป็นผู้นำเสนอข้อมูลด้านการจัดการสุขภาพในระดับปฐมภูมิของโรงพยาบาลเทศบาลเมืองปากพูนพร้อมทั้งได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการบริหารจัดการสุขภาพของชุมชนผ่านตัวแทนเจ้าหน้าที่อสมในพื้นที่อีกด้วยทั้งนี้นายกปูได้กล่าวถึงนโยบายด้านสาธารณสุขที่ต้องการส่งเสริมให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการด้านสุขภาพและการแพทย์เน้นการดูแลสุขภาพโดยชุมชนมีส่วนร่วมใช้เทคโนโลยีสารสนเทศการแพทย์ที่ทันสมัยเน้นการพัฒนาระบบอาสาและการประสานงานจากองค์กรต่างๆทั้งภายในและภายนอกพื้นที่หลังจากนั้นได้นำคณะเข้าเยี่ยมชมการให้บริการคลินิกแพทย์แผนจีนและคลินิกแพทย์แผนไทยของโรงพยาบาลอีกด้วย มาติดตามข่าวเด่นกันต่อนะครับ โครงการศูนย์บริการครบวงจรโควิด สิบเก้า หรือว่า One Stop Service โควิด สิบเก้า นะครับของเทศบาลเมืองปากพูนได้รับรางวัลคุณภาพแห่งชาติ การป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจากกรมควบคุมโรค โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นผู้มอบรางวัลในครั้งนี้ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานายธนาวุฒิถาวรพรามนายกเทศมนตรีเมืองปากพูนมอบหมายให้นายปริญญาจันทรภักดีเลขานุการนายกเทศมนตรีเป็นตัวแทนรับมอบเกียรติบัตรรางวัลคุณภาพแห่งชาติการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพโดยกลไกการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับพื้นที่ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการประชุมกรมการจังหวัดครั้งที่หนึ่งณห้องประชุมศรีวิชัยชั้นห้าศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเป็นผู้มอบรางวัลในครั้งนี้และได้กล่าวชื่นชมและขอบคุณทุกฝ่ายที่ช่วยกันสร้างชื่อเสียงและทำคุณประโยชน์ให้แก่จังหวัดนครศรีธรรมราชโดยรางวัลดังกล่าวกรมควบคุมโรคได้ดำเนินการจัดตั้งรางวัลคุณภาพแห่งชาติเพื่อเป็นการยกย่องส่งเสริมโครงการด้านการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพในพื้นที่เน้นผลลัพธ์การลดโรคและภัยสุขภาพที่เป็นรูปธรรมเพื่อเป็นเกียรติและขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานให้กับบุคลากรในพื้นที่โดยได้พิจารณาคัดเลือกโครงการศูนย์บริการครบวงจรโควิด
รางวัลคุณภาพแห่งชาติการป้องกันควบคุมโรคและภัยสุขภาพโดยกลไกการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับพื้นที่นะคะ
สิบเก้า หรือว่า One Stop Service โควิด สิบเก้า นะครับซึ่งเป็นความร่วมมือกันระหว่างเทศบาลเมืองปากพูนสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชและองค์กรภาคีต่างๆให้ได้รับรางวัลในครั้งนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่น่าภาคภูมิใจแทนพี่น้องชาวปากพูนนะครับหากจำกันได้เมื่อสองปีที่แล้วเทศบาลเมืองปากพูนได้จัดตั้งศูนย์บริการครบวงจรโควิด สิบเก้า โดยได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายมากมายนะครับ และโชคดีที่เรามีผู้นำที่กล้าคิดกล้าทำและกล้านำในสถานการณ์ที่มีความท้าทายและยากต่อการบริหารจัดการเป็นอย่างมากเลยล่ะครับ มาดูข่าวต่อไปกันครับเมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมานะครับเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองปากพูนลงเก็บขยะในคลองปากพูนบริเวณพื้นที่ระหว่างหมู่ที่ แปด และหมู่ที่ เก้า ซึ่งเป็นทางผ่านของนักท่องเที่ยวที่ล่องเรือไปชมความงดงามของอุโมงค์อเมซอนเพื่อรณรงค์และปลูกจิตสำนึกในการรักษาความสะอาดแม่น้ำลำคลองและเพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจของเทศบาลเมืองปากพูนซึ่งจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกวันอังคารโดยสัปดาห์นี้ถึงคิวของกองช่าง ไปติดตามข่าวนี้กันกับคุณอนาวินวิทูลพันธ์ผู้สื่อข่าวของเรากันครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บางน้ำเข้มหรือว่าท่าเรือคนชายเลนของเรานะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาเล่พี่ๆกองช้างเนี่ยทำกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจนะครับ โดยการเก็บขยะในแม่น้ำลำคลองของเราเนี่ยพี่ๆกองช้างวันนี้ก็มากันสิบกว่าคนนะครับ และวันนี้นำทีมโดยท่านเลขาของเราท่านเลขาย่อยครับ สวัสดีครับท่านเลขา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าท่านเลขา ท่านเลขาช่วยอธิบายไอ้โครงการนี้ที่ว่าเขาทำไปทำไรทำไปเพื่ออะไรนะครับ
ครับผมจริงๆแล้วเนี่ยโครงการนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นโดยแนวคิดของท่านนายกปู
ครับ
ว่าระบบนิเวศนี่เป็นเรื่องสำคัญ เลยนายกเลยเล็งเห็นถึงความสำคัญในแม่น้ำลำคลองเลยจัดโครงการนี้จริงๆนะจัดมานานแล้วแหละจัดมาต่อยอดมาทุกปีทุกปีเป็นเรื่องราวที่นำให้ประชาชนเนี่ยได้เรียนรู้ได้สัมผัสและก็ได้เก็บในความรู้สึกที่ดีๆเนี่ยช่วยกันดูแลปกป้องแม่น้ำลำคลองให้คงอยู่คู่กับเราไปชั่วลูกชั่วหลาน
โอ้ นะครับเนี่ยเราก็ฟังรายละเอียดจากท่านเลขาโย้ยของเราเนี่ยนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราลงเรือกันดีกว่าครับเราไปเล่พี่พี่กงจังเนี่ยเขา ทำการเก็บขยะมูลฝอยในแม่น้ำลำคลองนะครับคลองตาเปของเรานี่แหละบริเวณหมู่ที่แปดหมู่ที่เก้าหมู่ที่สองนะครับโอเคครับท่านเราไปลงเรือกันเลยครับผม นี่ครับก็เป็นพี่น้องกองช้างเข้ามาทั้งหมดวันนี้สองลำนะครับ แต่วันนี้คือลำหนึ่งเลยอีกลำหนึ่งเนี่ยนำหน้าไปใกล้เร็วนะครับ อ่าลำหนึ่งจะเก็บอยู่ที่หมู่แปดหมู่เก้านะครับแต่อีกลำหนึ่งก็จะไปเก็บที่หมู่ที่สี่ ของชุมชนปากพูนเรานะครับ วันนี้นี่หญ้าไม่ไก่มากนะจากที่ผมเล่นะ
ครับผมมันก็หมดไปเรื่อยๆพอเราช่วยครับ
เออ เออใช่เราคนละไม้คนละมือนะครับเราคนละไม้คนละมือเนี่ยหญ้ามันก็จะลดไปจนไม่มีนะครับ อืมซึ่งทีนี้หมู่ปีก็ไม่ต้องมาเก็บเลยนะทีนี้พอชาวบ้านเราเนี่ยรวมกันไม่ทิ้งขยะนี่นะ ลงแม่น้ำลำโคลงนะครับ
ใช่ครับผมใช่ครับช่วยช่วยครับ
ช่วย
ก็ต้องฝากไปถึง ประชาชนที่อยู่ริมน้ำแล้วก็พวกเราทุกคนนะครับช่วยกันเก็บขยะให้เป็นที่เป็นทางอย่าปล่อยลงแม่น้ำลำคลองครับผม
ข้อความร่วมมือพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนะครับที่อยู่ริมคลองของเราเนี่ยหรือว่าอยู่ส่วนอื่นของตำบลปากพูนเราก็ตามนะครับช่วยกันรักษาความสะอาดของชุมชนเรานะครับโดยการแยกขยะก่อนทิ้งนะครับหรือว่าพี่ๆคนไหนที่ว่ามีเวลาหรือว่าปลูกพืชปลูกผักเนี่ยปีประหยัดปุ๋ยได้นะครับก็คือเราขวดพลาสติกเนี่ย ไป เอ่อไปแลกไปแลกกับปุ๋ยหมักหรือว่าก๊าซชีวภาพที่หมู่ที่ห้านะครับหลายตรงชัยเนี่ยที่นายกเราซื้อไอ้วัวเทียมเนี่ยมาแล้วนะครับพี่ๆก็พาไปเล็กได้ก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายทางเรื่องปุ๋ยนะครับแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายเรื่องก๊าซก็คือแก๊สที่เราทำอาหารในครัวเรือนกันทุกวันนี่แหละครับกับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับผมอานาวินวิตุลพันธ์สวัสดีครับ
มาติดตามข่าวเด่นกันต่อนะครับ เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหมู่ที่ สาม จัดกิจกรรมประชุมผู้ปกครองภาคเรียนที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายธนาวุฒิถาวรพราม นายกเทศมนตรีเมืองปากพูน พร้อมด้วยนายชาญชัยอรุณ ผู้ทรงคุณวุฒิ และนางสาวปกาพันธ์เพชรทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาลเมืองปากพูน เข้าร่วมกิจกรรมประชุมผู้ปกครองนักเรียนภาคเรียนที่ สอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหมู่ที่ สาม ตำบลปากพูน การประชุมผู้ปกครองในครั้งนี้ นายกปูได้กล่าวถึงแนวทางการพัฒนาทางด้านการศึกษาของเทศบาลเมืองปากพูน ที่มุ่งเน้นให้นักเรียนในพื้นที่ได้มีโอกาสได้เรียนฟรี สาม ภาษา ทั้งไทย จีน และอังกฤษ โดยคุณครูชาวต่างชาติ และบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพ รวมถึงมีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เรียนรู้และสืบค้นข้อมูลด้วยแท็บเล็ต และในขณะนี้นะครับได้ดำเนินการพัฒนาพื้นที่บริเวณโรงเรียนเทศบาลเมืองปากพูน เพื่อสร้างอาคารเรียนเพิ่ม รองรับการขยายโอกาสทางการศึกษา ให้มีถึงชั้นมัธยมต้น ม หนึ่ง ถึง ม สาม ในอนาคตอีกด้วย นอกจากนี้ทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหมู่ที่ สาม ได้มีการสรุปโครงการมะพร้าวแสนดีในรูปแบบการจัดประสบการณ์แบบ Project Approach นะครับ และให้ผู้ปกครองได้เข้าเยี่ยมชมผลงานของบุตรหลานภายในศูนย์อีกด้วย
ชื่นชมการจัดกิจกรรม Project Approach ให้กับเด็กๆของคุณครูสปดหมู่สามมากๆนะคะ ถือว่าเป็นการ ปูพื้นฐานการคิดเชิงนวัตกรรมให้กับเด็กๆ และการสร้างนวัตกรรมให้กับเด็กๆนะคะ การบูรณาการ หก กิจกรรม โดยการเรียนรู้มะพร้าวพืชพื้นถิ่นของปากพูนนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งใกล้ตัวที่ เด็กควรจะได้เรียนรู้ ซึ่งต้องชื่นชมจริงๆว่าคุณครูสามารถจัดกิจกรรมได้อย่างดี
ได้นำเอาพืชพื้นถิ่นที่อยู่ในตำบลปากพูนของเรา เพราะว่าพืชมะพร้าวเนี่ยจะอยู่ในชุมชนของตำบลปากพูนแล้วก็เด็กๆของเราจะรู้จักกันทุกคนนะคะ โดยมาบูรณาการ หก กิจกรรมนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ กิจกรรมเกมการศึกษา กิจกรรมกลางแจ้ง
ปิดท้ายรายการวันนี้พบกับช่วงนายกพาพัฒนาเมืองนะครับ ตามไปดูกันว่านายกปูจะพาไปพัฒนาที่ไหนนั้น ไปรับชมกันครับ
ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือเขาของวัดที่นี่นี่ก็โดยทาง ฐานเนียมเนี่ยนะครับตอนนี้รักษาการเจ้าวาดอยู่กับผู้ช่วยป๊อก ผู้ช่วยหมู่ร่อง เราก็เลย รวมกันครับทางเทศบาลทางผู้ใหญ่ทางชุมชนทางวัดเนี้ยมาพัฒนาพื้นที่เนี้ยครับจากเดิมที่มันเหล่ไม่ได้มีขยะมั่งอะไรมั่งพัฒนาริมคลองกันนะครับเราก็ทำเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวบ้านทำเป็นที่จัดงานทำเป็นที่รองรับนักท่องเที่ยวทำเป็นที่จอดเรือ ท่าเรือที่ชาวประมงอะไรคนไทยสินค้าอะไรต่างๆมีประโยชน์กับเป็นส่วนสาธารณะมาออกกำลังกายมานั่งพักผ่อนหย่อนใจได้ทั้งหมดเลยแล้วในอนาคตเนี่ยเราจะจัดงานประเพณี หลากพระมั่งลอยกระทงมั่งอาจจะย้ายมาจัดที่นี่นะครับเราอาจจะมีกิจกรรมแข่งเรือ ไม่ว่าจะเป็นแข่งเรือพายแข่งเรืออ่างยาวพอตรงนี้ ในอดีตเนี่ยนะครับพอของผมสมัยผมเล็กๆเนี่ยยังจำได้วัดบริเวณตรงนี้เราเคยลากพระนามที่หนึ่ง ลากเรือพระนามนุกหมาครับ ไม่แน่ครับอาจจะปีสองปีสามปีข้างหน้าเนี่ย อาจจะมีการหลากพระนามและในปีหกแปดเนี่ย วัดท่าม่วงเนี่ย จะเป็นเจ้าภาพ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นการเตรียมงานล่วงหน้านะครับฐานการเตรียมงานล่วงหน้า ตรงหน้าต่างงบประมาณที่ได้มาก็มาจากจิตตา นะครับคนนู้ช่วยคันคนนี้ช่วยคันบุญอ้ายต่านไฟมั่งถอดผ้าป่ามั่ง ก็มาช่วยกันเลยครับ
และนี่คือครอบครัวข่าวปากพูนนะครับ พบกันทุกวันศุกร์ในเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ขอลากันไปด้วยข่าวประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมัครนักเรียนการศึกษาใหม่ของโรงเรียนเทศบาลเมืองปากพูนนะครับ ผมและทีมข่าวต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ เปิดรับนักเรียนปีการศึกษาใหม่ของโรงเรียนเทศบาลเมืองปากพูนนะครับหลักสูตรเรียนฟรี สาม ภาษาไทย จีน อังกฤษนะครับบนพื้นฐานการเรียนรู้ในรูปแบบ Eco School พี บี แอล และ ซี บี แอล นวัตกรรมทางการศึกษานะครับการจัดการเรียนรู้โดยการใช้แท็บเล็ตและส่งเสริมศักยภาพด้านดนตรีนะครับโดยเปิดรับตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง และชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับนอกจากนี้ยังฟรีในเรื่องของเครื่องแบบนักเรียนอาหารกลางวัน อาหารว่าง อาหารเสริม และมีรถบริการรับส่งนักเรียนฟรีอีกด้วยครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โรงเรียนเทศบาลเมืองปากพูนหรือเบอร์ติดต่อในแบนเนอร์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะครับ